สวัสดีค่ะ STC UBI ค่ะ หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจนะคะ วันนี้จะมาแนะนำผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจนะคะ ชื่อ ไม่ทราบว่าอาจารย์ชื่ออะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสุทธินันท์ภูลเกิดค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเจ้ามูลหัตถกรรมนะคะทำงานเกี่ยวกับโครเชต์ทั้งหลายนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็มีพวกกระเป๋าถือสุภาพสตรี กระเป๋าสตางค์ตุ๊กตา
ค่ะ ค่ะ
gift shop ทั้งหลายอะค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าความยากง่ายนี่ขึ้นอยู่กับอะไรคะอาจารย์
ก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานนะคะ ว่าชิ้นงานนั้นมันใหญ่เล็กแค่ไหน ถ้างานเล็กๆอย่างนี้เด็กๆเขาจะทำประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะก็จะได้
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็จะใช้เวลาสักครึ่งวันหรือ1 วันสำหรับเด็กๆอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ส่วนประกอบของมันเนี่ย มันต้องถักทีละชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็นำมาเย็บด้วยมือติดต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อไม่มีเครื่องจักรเข้ามาเลยนะคะ
ไม่มีเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ ใช้วิธีถักใช้มือถัก
ค่ะ ค่ะแล้วกระเป๋านี่มีขั้นตอนการทำยังไงคะ
อันนี้
เย็บมือทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
อันนี้ถักมือค่ะ ถักด้วยโครเชต์ค่ะจะเริ่มจากส่วนก้นของมันก่อนนะคะ
อืม
คือถ้าถักโซ่เป็นก็สามารถถักกระเป๋าใบนี้ได้ค่ะ เด็กๆเขาสามารถถักได้ทุกคนค่ะ
อืม อ๋อค่ะได้พอจะทราบมาว่าศูนย์หัตถกรรมของอาจารย์นะคะได้ทำการ มีการบริการสังคมด้วยไม่ทราบว่าได้ช่วยในเรื่องไหนบ้างคะ
ค่ะเราก็สอนเด็กสอนชุมชนผู้ที่สนใจก็เข้ามาเรียนแล้วสอนฟรีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเขา เอาไปทำเป็นอาชีพเสริมได้เนี่ยเราก็จะดีใจอะค่ะเพราะว่าถ้าชุมชนมีรายได้เด็กของเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะทางหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะคะ STCUBI ก็ได้มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะโดยการจัดบูธแสดงสินค้านะคะที่อาคารนิทรรศการที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะคะทุกๆวันอาทิตย์นะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน 2557 นะคะ ถ้าผู้ประกอบการท่านใดสนใจนะคะเข้าร่วมโครงการสามารถติดต่อได้ที่หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม STCUBI ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายไหม